สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้Birainจะมาแนะนำอาหารที่ใช้นะครับรวมถึงวิธีการเก็บที่ประหยัดเวลาที่สุดนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยนะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวให้ดูอาหารก่อนที่ใช้ นะครับก็จะมีเป็นอาหารธาตุนะครับที่เซตไว้นะครับ ส่วนตัวผมเล่นธาตุน้ำแข็งหรือไฟแล้วแต่ว่าวันนั้นวงจรผมออกมาแบบไหนเนาะ นะครับก็เป็นช่องอาหารธาตุอันนึงแล้วก็ป้องกันอันนึงนะครับป้องกันอันนี้ก็แนะนำเป็นผลไม้ทอดเสียบไม้ก็ได้ครับที่มันบวกเรื่องของ เดฟ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมบอกเลยว่าจะประหยัดเวลาที่สุดนะครับยังไงเดี๋ยวผมไป แนะนำทีละอันให้นะครับแต่ว่าโอเคเบื้องต้นผมติดตั้งอย่างนี้ นะครับก็คือธาตุ1ป้องกัน1แล้วก็โจมตี skill 1แล้วก็วิ่งเร็วอีก1นะครับ แล้วก็ขนมปังเนื้อแน่นอันนี้เอาไว้ เด้ง HP นะครับก็กินไม่ทับกับตัวยามอที่เราใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวยามอตรงนี้ครับผมจะสลับใช้กับพิซซ่ามาเรีย นะครับถ้าเกิดด้านไหนไม่ได้ตึงเช่นเดี๋ยวนี้ลงหมากลุกไม่เดี๋ยวนี้ลงหมากรุกไม่ได้ตึงแล้วอย่างเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนมาใช้พิซซ่ามาเรียแทน นะครับพิซซ่ามาเรีย นะครับอันนี้นะครับจะใช้ตอนลง33ได้ด้วยนะครับจะปั๊มแรงกว่า นะครับก็เป็นการ save ยามอไปในตัวนะครับเผื่อหลายๆคนยามอเริ่มไม่เหลือแล้วนะครับยามอส่วนใหญ่ตอนนี้ผมจะใช้เวลาลงเหมืองเป็นหลักนั่นเอง โอเคทีนี้อาหารแต่ละอันเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการที่ได้เร็วที่สุด ให้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยง่ายที่สุดก็คือจากตู้นั่นเองนะฮะ นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวจากตู้นะครับ จากตู้ผมทุกๆวันเนี่ยผมจะมาซื้อขนมปังเนื้อแน่นนะครับ เนี่ยซื้อหมดเลยดีกว่า นะครับเว้นอันนี้เพราะว่าเราใช้พิซซ่านะครับ <laughs> มันดีกว่านะครับซื้อ2อันนี้ก็จะได้ขนมปังถ้าเรามี5ตัวละครตัวเด็กก็ซื้อได้นะครับแล้วก็ส่งมาให้ตัวหลักก็จะได้วันละ15อันแต่วันหนึ่งผมใช้เยอะกว่า15อันด้วยนะครับเพราะว่าลงเหมืองปั๊มเรื่อยๆลงดันปั๊มเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้อาหารป้องกัน นะครับ มันก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาแบบ ไปวิ่งคราฟอันนี้หรือถ้าอาหารป้องกันเนี่ย ดีที่สุดอะผมว่า ก็คืออันที่แรกจากร้านบริจาคอะครับ ก็คือ ตัวต้านทาน status นะครับ22หน่วยก็คือ 10% ผมว่ามันจะช่วยเรื่องเพิ่มป้องกัน 10% ก็เอาไว้กินเวลาลงเหมืองนะครับอันนี้คือดีที่สุดแต่ว่าแบบ เวลาลงดันชิวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอันเนี้ยเราต้องการ save เหรียญเนี่ยตัวเด็กเนี่ยครับก็มาใช้อันนี้ดีกว่าส่วนตัวผมชอบใช้อันนี้นะนิดๆหน่อยๆแต่แบบมันง่ายต่อชีวิตกว่านะครับ <laughs> ทีนี้ เรามีป้องกันกับตัวพิซซ่าแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือได้ไวๆเลยคือเราไปซื้อที่ตู้ นะครับ ส่วนธาตุกับวิ่งเร็ว ผมจะไม่ไปเก็บของคาครับ ผมจะใช้ตัวเด็กมาซื้อ นะครับเนี่ยซื้อที่วิ่งเร็วกับอาหารธาตุอันนี้ครับ เอาตัวเด็กซื้อเลยแล้วก็โอนมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปวิ่งเก็บเนี่ยไออันเนี้ยมันต้องไปซื้อร้านค้ากิลด้วยที่เป็นแปน ส่วนอันนี้ มันก็ไม่ส่วนตัวผมหาวิธี craft ไม่เจอเนาะผมก็แลกซื้อเอาดีกว่า ง่ายดี กับที่เหตุผลหลักๆที่แลกซื้อ2อันนี้ เพราะ ว่า อันนี้ครับ ไอตัวข้าวโพด damage skill อันเนี้ยครับ กับขนมปังเนี่ยจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าขนมปังเนี่ยผมใช้ไม่พอหรอกวันละ15อันเนี่ย นะครับ มันอยู่ loop วิ่งที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้ loop วิ่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมไปวิ่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวสลับไปตัวเด็ก ผมจะใช้ loop วิ่งในการเก็บอย่างนี้ มันใช้เวลาแป๊บเดียวเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองเหรียญแรกด้วยนะครับ ก็คือไปที่เหมืองหินแร่ นะครับ แล้ววิ่งออกไปข้างนอกเมืองนะครับ ปึ๊บ มาเก็บอันนี้ครับ ใช้หินโคมไฟ หินโคมไอผลโคมไฟอันนี้เอาไว้คราฟขนมปังครับ นะครับ แล้วก็ไล่เก็บเลย นี้มาดูกันนะครับว่าใช้เวลานานไหมนะครับ ก็จะมี3จุดตรงนี้ นะครับแล้วก็มาเก็บอันนี้ ก็เก็บตรงนี้นะครับ มันจะเกิดที่เดิมตลอดแหละครับ ถ้าวิ่งบ่อยๆก็จะจำได้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็หมดแล้วครับ ไวไหมครับ เนี่ยแค่นี้มันเราก็ได้มาแบบเป็น10อันแล้วนะครับ เราก็ไปทำขนมปัง แต่ว่าผมจะไปลูปตรงนี้ด้วย คือเก็บขนมปังอ่ะเราเก็บ map ต้นไม้ยักษ์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ map ต้นไม้อันเนี้ยมันจะมีต้นกก นะครับ ไอ้ที่สีเขียวๆอะครับ เอาไว้ craft ข้าวโพด skill ที่เพิ่ม damage skill ที่ผมว่ามันแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ <coughs> วิ่งมานี่เลยครับ เก็บอันนี้ ลองดูนะว่าเสียเวลาเยอะไหมนะครับ ผมจะเก็บประมาณนี้นะครับ นะครับ อันเนี้ย ต้นกกถูกปาดสีเขียวๆ เอาไว้คราฟข้าวโพดนะครับ เก็บ ไม่นานใช่ไหมครับเนี่ยหมดแล้วเนี่ยผมวิ่งถึงแค่ตรงนี้ ถึงแค่ตรงนี้ โอเค เสร็จละ แค่นี้ครับเราไปดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง ใช้ stamina ไปทั้งหมด180นะครับ คือใช้ไม่เยอะ คือวันหนึ่งเราก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าเราเน้นทำเวลาไวๆ แล้วก็สับตัวเด็กมา craft อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ละ ทำขนมปัง นะครับ ที <coughs> นี้เราจะทำขนมปังกับข้าวโพดนะครับ วัตถุดิบที่เราต้องซื้อเลยก็คือ มันแยกกันเลยครับ ก็คือข้าวสาลี ข้าวโพด แล้วก็เนื้อปลา อาทิตย์หนึ่งซื้อให้มัน max เลยก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องมาทำอย่างนี้แบบ ทุกวันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีล้นอยู่แล้ว โดยเฉพาะข้าวโพด นะครับ เนี่ยผมก็จะซื้ออย่างนี้ ซื้อไว้เลย อาทิตย์นี้เพิ่งมาทำเองครับ <laughs> มันเพิ่งหมด เผลอทำแค่แบบวันสองวันนี่ก็มีพอใช้แล้วครับ เนี่ยทีนี้ผมก็มาคราฟ ข้าวโพด อันนี้แบบที่เห็นมีก็คือมีเก็บไปบ้างแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ผมคราฟข้าวโพดหมดแล้ว <laughs> นะครับ จริงๆอ่ะเวลาคราฟอ่ะมันน่าจะใช้แบบ ผมจำได้ว่าผมจะได้ขนมปังกับข้าวโพดเนี่ยวันละประมาณ 15 อันถึง 20 อันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคแล้ว ข้าวโพดเยอะมากเนี่ยใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยเนี่ยผมทำไว้บ้างเบื้องต้นแล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปให้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ อาหารธาตุกับวิ่งเร็วผมแลกร้านค้าใช้ตัวเด็กแรกนะครับ ส่วนของตัว ป้องกันเนี่ย ส่วนของป้องกันกับตัวขนมปังเนี่ย นะครับ ผมจะซื้อตู้ ส่วนขนมปังกับข้าวโพดเนี่ย อันนี้ผมไปวิ่ง2แมป ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ก็ได้ครบทุกช่องแล้ว ส่วนพิซซ่ามาเรีย อันนี้ก็ไปเก็บที่แมปเหมือง นะครับ อ่ะ ผมสอนวิ่งพิซซ่าด้วยดีกว่า นะครับ จริงๆชอบวิ่งพิซซ่ามากเลย <laughs> วิ่งพิซซ่ามันรู้สึกว่า มันวิ่งง่ายดีครับ เนี่ยเราก็จะได้ไม่เสียเวลา เราก็ไม่ต้องไปเปลืองเหรียญแลกแบบทุกสิ่งอย่างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไอเหรียญบริจาคเนี่ย เดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งให้เนาะนะครับ มันก็มีความสำคัญเหมือนกันของมัน นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะ จะได้ไม่เสียเวลากันมาก ก็คือเก็บบูมาเรียมาแล้วเอาไปคาพิซซ่านั่นแหละครับ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ ก็วิ่งไล่ตามทางไปเลยครับ แบบเห็นตามทางเลยครับ วิ่งไล่ไป มีเยอะมาก มันมีเยอะมากเลย คือ energy ตัวเด็ก 1,000 อ่ะ แค่เก็บอันนี้ใช้หมดเกลี้ยงเลยครับ อันนี้คือแบบวันไหนแบบพิซซ่าหมดอะไรเงี้ย ก็จะมีวันนั้นแหละ เป็นวันวิ่งเก็บพิซซ่าตัวเด็กทุกตัวเลย นะครับ จะมีวันวิ่งเก็บพิซซ่า แล้วก็จะมีวันวิ่งเก็บขนมปัง กับอันนี้ครับ แต่ว่าใช้เวลาไม่นานครับ เนี่ย อย่างเงี้ย วิ่งเก็บแป๊บเดียวตัวหนึ่งไม่กี่นาที แต่ทำอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ทั้งอาทิตย์แล้วครับ น่าจะได้วันหนึ่งถ้าเกิดวิ่งเก็บพิซซ่าอย่างเดียวน่าจะได้วันหนึ่งประมาณสัก40 อันประมาณนี้ครับ ต่อตัวนะครับ 4 ตัว 5 ตัว 4 5 ตัวก็200อย่างเงี้ย คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะคือวิ่งไล่ทำตามแมปไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาคราฟพิซซ่า นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ